ถ้าคุณอยากได้ text ที่ขึ้นมาทีละคำแบบนี้ หรือเป็น text ที่มีขีดข้างหน้าก่อน หรือเป็น text ที่มี 2 สีรวมอยู่ใน text เดียว และ text ที่มี badge หรือสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยอยู่ข้างหน้า text คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับ Tek Build Channel Channel ที่จะพาทุกคนไปสร้างเว็บไซต์กันครับ ก่อนที่เราจะไปสร้าง text แบบนี้กันให้ทุกคนโหลด plugin นี้ก่อนนะ plugin ชื่อว่า Supreme Modules Lite นะครับ เป็น Divi Theme Extra Theme and Divi Builder เนาะ เราโหลดเสร็จแล้วก็ activate กันนะครับ เมื่อเรา activate เสร็จแล้วก็ไปสร้างกัน ขั้นแรกครับให้กดบวกตรงสีฟ้าเลือก regular นะครับ เลื่อนลงมานิดนึงเราก็จะเลือกรูปนี้เนาะ รูปที่มันเป็นฝั่งซ้ายเล็กหน่อย ฝั่งขวาเยอะหน่อยนะครับ กดมาอันนี้เราก็จะใช้คำว่า อะไรวะ อันนี้ให้เรา search คำว่า typing นะครับ เราเจอแล้ว ถัดมาเราก็จะมาเขียน content กันครับ ตรง content นะครับ ตรง typing effect text เนี่ยนะครับ ให้เขียนคำที่เราอยากใส่ลงไป ในที่นี้เราก็จะเขียนเป็น text นี้สภาพ จึงมากนะครับ ก็ไก่ตัว ถัดมาเลือก typing option นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเราสามารถเลือก yes หรือ no ได้ ตรง use loop เนี่ยก็เป็นการที่ให้ตัว text เนี่ยหมุนไปต่อเรื่อยๆ แต่ถ้าเรากด no จะเกิดอะไรขึ้น พอเขียนครบเสร็จก็จะหยุดอยู่กับที่อย่างนี้นะครับ อันนี้เรากด yes ไปก่อน typing speed เนี่ยก็คือการเขียนแต่ละพยัญชนะเนาะ100 millisec ก็คือ 10% ของ 1 วิ 1000 millisec ก็คือ 1 วินะครับ อันนี้ผมก็จะเขียนเป็น 50 millisec ครับ typing back speed เนี่ยคือเวลาถอยกลับเนี่ยใช้เวลากี่ millisec เนาะ อันนี้ก็ 50 เหมือนกัน delay เนี่ยคือจังหวะที่พอเขียนครบเสร็จจะหยุดกี่วิแล้วค่อยเขียนกลับไปใหม่นะครับสมมุติเราเขียนเป็น 5,000 millisec พอน้องเขาเขียนไปเรื่อยๆจนเสร็จเนี่ยน้องเขาจะหยุดก่อน 5 วิแล้วค่อยกลับไปใหม่นะครับ ในที่นี้เราก็จะเขียน 100 millisec เนอร์ครับ ถัดมาเราก็ไปตกแต่งกันดีกว่า ขั้นแรกให้มาที่ดีไซน์ครับ กดที่ main text ครับ เลื่อนลงมา ตรง main text color เนี่ยครับ เราก็เลือกสีที่ถูกใจกับเราได้เลยเนาะ ตรงขนาด main text size เนี่ยก็จะเลือกเป็น 60 px นะครับ ในกรณีนี้เราจะเห็นได้ว่า 2 บรรทัดเนี่ยมันติดกันไปหน่อยเนาะ ตรงสระไม้โทเนี่ยมันไปชนกับตัว T เราก็ขยายหน่อยนะครับ ที่ main line height เนี่ยก็เพิ่มเข้าไปเป็น 1.5 em นะครับ เลื่อนลงมาครับ typing style เนี่ยก็คือตัวเส้นนะครับที่ตึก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 อยู่เนี่ยเราก็สามารถเลือกสีได้ กรณีนี้เราเลือกเป็นสีแดงครับ เสร็จแล้วครับ Supreme Typing ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถัดมาครับเราก็จะมาสร้าง Text Divider กันให้กดรูปบวกตรงนี้เนอะนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Text Divider แล้วก็เยอะมาก เราก็จะเขียนคำพูดตรงนี้กันเนอะสวัสดีเพื่อนๆ ชาว Divi สุดจึ้งนี่วัยรุ่นด้วยนะครับ แล้วเราก็มาแต่งดีไซน์กัน คลิกตรงดีไซน์ครับ ตรง Color เนี่ยก็เป็น Color ของเส้น Divider เนอะก็เลือกเราก็จะเลือกเป็นสีม่วงนะครับ ลงมาตรงสไตล์เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของเส้นเนาะ Solid ก็คือเป็นเส้นเลยเหมือนเป็นขีดขีดเดียว Dash เนี่ยก็จะเป็นเหมือน dash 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 หลาย ๆ อันนะ ก็คือเป็นขีดแบบสั้น ๆ ส่วน dot เนี่ยก็จะเป็นจุดหลาย ๆ อันนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยลองไป test กันได้นะครับ แต่เท่าที่ผม test มาส่วนใหญ่ที่เหลือเนี่ยจะไม่ต่างกับ Solid มากนะครับ ลงมาตรง divider position ก็คือตำแหน่งของเส้นเนาะ ถ้า top เส้นก็จะอยู่ข้างบน vertically center หรือว่าตรงกลางของแนวตั้งก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ และอันสุดท้าย bottom เส้นก็จะอยู่ล่างสุดครับ อ่ะทีนี้เราก็ vertically center ไปก่อนเนอะ ถัดมาเราก็มาแต่ง text กันครับ เราก็สามารถเลือกให้อยู่ฝั่งไหนก็ได้เนาะ ซ้าย กลางและขวา อันนี้เลือกขวาครับ ลงมาครับเราก็จะแต่งพื้นหลังให้เขานิดนึงเนาะ เอาตรง shadow เป็นสีดำแล้วกัน แล้วก็ตรงเนี้ยครับเราก็เลือกเป็น 0.01 นะครับ ก็คือเป็นการ shadow ลงมาประมาณ 0.1 em อันนี้ก็เหมือนกันครับ แนวนอนก็เป็น 0.1 em เช่นกัน ตรง blur เนี่ยเราก็คงไว้ที่ 0 em เนอะ ลงมาครับก็เป็น divider text นะครับ เราก็มาปรับกันเลือกเป็นสีแดง ขนาดเนี่ยเราจะเลือกเป็น 30 px นะครับ โอเค นี่แหละครับ เราก็ได้แล้วครับ text divider ต่อมาครับเราก็จะมาแต่ง Gradient text กันให้กดรูปบวกข้างล่างนี้เนอะ พิมพ์คำว่า Gradient นะครับ โอเค และตรงนี้ Gradient text เนี่ยเราก็พิมพ์คำที่เราอยากพิมพ์เข้าไป เช่น สวัสดีเพื่อนๆชาว Divi สุดจึ้งนะครับ ถัดมาเราก็จะมาตกแต่งกันครับ เลื่อนลงมาที่ background นะครับ เลือกอันที่ 2 ครับ เลือกสี อันนี้ก็จะเลือกเป็นสีฟ้า ผสมสีม่วงนะครับ ทีนี้พอเราตกแต่งเรื่องสีแล้วเราก็มาแต่งกันว่าจะให้อยู่ซ้ายกลางขวาแล้วก็ขนาดของ text นะครับ ให้ไปที่ design กด text ครับ alignment เลือกขวาสุด ลงมาครับ title text เปลี่ยนขนาดไซส์เป็น 35 px ได้แล้วครับ Gradient text แล้วก็มาทำกันต่อเนาะให้กดบวกอีกครั้งครับ พิมพ์คำว่า text badges นะครับ ให้เลือก text main text เนี่ยคือตัวหนังสือหลักตรงนี้นะครับ เช่นเราจะเขียนสวัสดี เพื่อนเพื่อนชาว Divi สุดจึ้งนะครับ Badges เนี่ยก็คือ text ในกรอบสี่เหลี่ยมนะ เราก็เขียนเป็น yeah แล้วก็ badge placement เราสามารถเลือก before หรือ after ก็ได้นะครับ before อยู่ข้างหน้า after อยู่ข้างหลังครับ เราก็จะเลือกเป็น before ครับ ถัดมาพอเราได้ตัวเนื้อหาหรือคอนเทนต์กันแล้วเนี่ยเราก็มาตกแต่งกันดีกว่า ให้เราไปที่ดีไซน์เนาะแล้วก็ตรง text เนี่ยเราก็เลือก text alignment อยู่ขวามือ ลงมาครับ main text เนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนขนาดและสีกันได้ เลื่อนลงมาตรง main text color นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ลงมานิดนึงตรง main text size หรือขนาดเนี่ยก็ปรับเป็น 40 px เนอะ พอเสร็จเราก็ลงมาอีกหน่อยครับ ลงมาที่ badge text เพื่อมาปรับสีของเจ้านี่กันนะครับ อันดับแรก background color ก็คือพื้นหลังเนาะ ตรงนี้ก็ปรับสีให้เหมาะกับเว็บไซต์ของท่านได้เลย อันนี้ในกรณีนี้เราก็จะปรับเป็นสีแดงนะครับ ส่วน gap เนี่ยก็คือช่องว่างระหว่างตัว badge กับตัว text เรา เช่นถ้าเป็น 20 px ก็ห่างกันเลยเนอะ ทีนี้เราไม่อยากให้ห่างมากก็สัก 10 px กำลังเหมาะสมครับ ลงมาอีกหน่อยครับ เราก็เลือก text color กัน แล้วเราก็ลงมากันครับ ตรงนี้พอดีผมชอบสร้างเว็บไซต์ที่แบบ user friendly หน่อย ชอบให้ตรงสี่เหลี่ยมเนี่ยไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมแบบแหลมๆ ชอบเป็นแบบหัวมน ดูแล้วรู้สึกแบบ friendly friendly อันนี้เราใช้สัก 10 px นะครับ เอาละครับ ได้แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง text แบบ typing text แบบมีขีด text แบบ 2 สี แล้วก็ text มี badge ข้างหน้า และถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์หรือกด subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้เราก็สำเร็จกันเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไร ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ